อาหารอาหาร วิธีจะทำให้บุกแห้ว บุกคือแคลเซียมและใยอาหาร แคลอรี่ต่ำอุดมไปด้วยรวมถึง เพราะมันขยายตัวในกระเพาะอาหาร มันเป็นอาหารอาหารที่เหมาะ วัสดุหนึ่งบุก ร้อยซีซี น้ำ เจ็ดสิบกรัม น้ำตาล บรั่นดีหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงโกโก้สามช้อนโต๊ะ ฉันจะปิดการบุกที่จะมีขนาดเล็ก หม้อน้ำ น้ำตาล บรั่นดี ใส่บุกที่ก่อให้เกิดเดือดห้านาที และปิดไฟและเย็น ถูกขังอยู่ในน้ำซุปทุกทัปเปอร์เพื่อตู้เย็น จะถูกลบออกจากตู้เย็นปิดน้ำในกระช่อนที่ ทุกวันที่ในช่วงต้นและยานิยมล่าสุดในประเทศญี่ปุ่นกล่าว ฉันจะยังคงที่จะส่งมอบข้อมูลที่น่าสนใจ กดปุ่มกรุณาสมัครสมาชิก